สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Al-Chilling นะครับผม อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ สำหรับใครที่หลงผ่านเข้ามานะครับ ช่วยกดตามกดไลค์นะครับผม เพื่อที่จะเป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับคนที่ชอบในรสของแอลกอฮอล์ครับผม ก็สำหรับวันนี้ อี พี ที่สาม ผมก็ยังอยู่กับ Ardbeg อยู่นะครับผม <laughs> ก็อย่าเพิ่งเบื่อไปก่อนนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น Ardbeg แปดขวบรุ่นพิเศษสำหรับ Committee นะครับ เป็น Special Release นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็น แปด ขวบ for discussion นะครับผม Discussion นะครับ <laughs> Discussion โอเค ก็คือ Ardbeg นี่จะมีออกมาในแต่ละปีจะมีตัวพิเศษแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมน่าจะประมาณปีละตัวหรือเต็มที่ก็สองตัวไม่เกินนี้นะครับ ก็จะทำให้ราคา คือออกมาปุ๊บอ่ะ คือมันจะขายหมดอยู่แล้ว จากหน้าเว็บ Ardbeg ไม่ถึงอาทิตย์ก็จะขายหมดไปแล้วนะครับ ซึ่งทาง resale มันก็เอามาขายแพงขึ้นปกติ <laughs> นะครับผม ก็อันนี้เป็นอายุแปดขวบ ซึ่งผมอ่านดูคิดว่าเขาหมักก็ปกติจะใช้ไอ้ถัง Ex Bourbon อยู่แล้วนะครับสำหรับ Ardbeg ในส่วนใหญ่นะครับ ในตัวสิบขวบเงี้ยแล้วตัวนี้จะเข้าไปพักในถังแชรี่ก่อนที่จะบรรจุลงขวด ซึ่งขวดนี้น่าจะบรรจุที่ผมน่าจะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสองมั้งสำหรับขวดนี้นะ แล้วมันจะมีสำหรับอีกหนึ่งขวด เป็นของปีสองพันยี่สิบเอ็ด คิดว่าเป็นตัวแปดปีนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลองเปิดกันเลยดีกว่า ตัวนี้ผมก็ไม่เคยดื่มมาก่อนนะมาก็ลองกันเลยครับผม อ่าลืมบอกไปตัวนี้แอลกอฮอล์จะอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปด เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่า overproof อะเนาะ สำหรับสีนะครับผม มันจะเข้มหน่อยหนึ่ง อายุแปดขวบ ก็ก็จะ ก็เป็นสีเหลืองทองของวิสกี้นะ อืม กลิ่น กลิ่นแรกคือตอนแรกผมจะบอกว่าเป็นกลิ่นของควันของ Ardbeg แต่ว่าผมคิดว่าไม่ใช่ครับ คือมันจะละมุนกว่าของตัวสิบ สิบปีหน่อยนึง น่าจะเป็นกลิ่นไอ้ ควันของถ่านไม้อย่างเงี้ย อืม แล้วก็มีกลิ่นของ ความหวานของไอ้อะไรนะ คาราเมลนะครับผม อันนี้คือชัดอยู่ อือหือ กลิ่นของคาราเมล แล้วกลิ่นเครื่องเทศจางๆนะครับ ขอดื่มน้ำล้างปากน้อยหนึ่งก่อนกึบ ก็ ผมจะลองชิมแบบไม่หยอดน้ำก่อนนะครับ แต่คิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะหยอดน้ำลงไปหน่อยน่าจะโอเคกว่า ลองแบบนี้ก่อนครับ อืม ตอนกลั้วเข้าไปนะครับ ตอนกลั้วเริ่มเริ่มแรกอยู่ คือมัน ตอนเข้าไปในปากเนี่ยจะได้รู้รสความหวานเลย มันจะมีไอ้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ย เพราะมันเป็นแอลกอฮอล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทับๆอยู่หน่อยนึง แต่พอกลืนลงไปจะได้กลิ่น กลิ่นควัน กลิ่นเถ้า ไอ้ถ่านไม้นะครับผม กลิ่นของถ่าน ถ่านที่เผาไหม้ ตอนกลืนจะได้กลิ่นนี้ ไม่ร้อนนะครับ ถ้าจะว่าไป ดื่มง่ายครับผม เดี๋ยวกึบที่สองผมจะลองผสมน้ำ น้อยหนึ่ง อืมแต่จะว่าไปก็ไม่ได้รสชาติของเชอรี่เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะแบบก่อนบรรจุขวดสัก ไม่นานน่ะ ที่ว่าลงไปพักเฉยๆ พอผสมน้ำลงไปกลิ่นหวานออกเยอะมาก เยอะกว่า ที่ไม่ผสม ครับ พอเติมผสมน้ำลงไป เพราะว่ามันตีให้รสชาติมันแบบ เข้มข้นกว่า คือความหวานจะมากขึ้น แล้วผมก็ได้ไอ้ รสชาตินี้เพิ่มขึ้นอะไรนะตอนกลืนลงไปเนี่ย ไอ้ที่มันอยู่ในพะโล้ที่มันเป็นลูกดาวๆอ่ะ อืม เขาเรียกว่าอะไรวะ ยี่หร่าเหรอเม็ดยี่หร่าหรือว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะอือฮึ ลองผสมน้ำแข็งดูครับ เกือบลืม แต่ผมคิดว่านะผสมน้ำแข็งน่าจะอร่อยตัวเนี้ย สำหรับแอลกอฮอล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ รอเย็นก่อนนะครับ อืม อืม พอผสมน้ำแข็งไปกลิ่นควันแทบจะหายไปเลยเหมือนกับ Ardbeg สอง อี พี ก่อนที่ผมรีวิวไปผมรู้สึกอย่างนี้หมดนะถ้าลงผสมน้ำแข็งปุ๊บ กลิ่นที่ได้มากกว่าจากการผสมน้ำแข็งคือ กลิ่นความหวาน และไอตัวดาวที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยอืมมันเป็นเครื่องเทศอย่างหนึ่งที่อยู่ในไออะไรนะพะโล้อ่ะ อืมยี่หร่ามั้งไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไป Google ดูครับ <laughs> อืม ดื่มง่ายครับผม ง่ายมาก มันเหมือนกับไอ้ เครื่องเทศที่เนี่ยเครื่องเผ็ดเครื่องเทศนะตอนนี้คือรู้สึกเออเผ็ดและในปาก มันมีความเผ็ดอยู่อย่างพวกน่าจะเป็นพริกไทยดำอะไรอย่างนี้เหมือน Ardbeg ตัวไอ้ วี บี ซี ที่ผมเคยรีวิวไปใน อี พี ก่อนนะครับผม คือได้กลิ่นอายแบบนั้นเหมือนกันแต่ ตัวนี้จะละมุนมากกว่า ตัวนั้นจะจะเผ็ดในปากเยอะจริงๆ ครับ ก็ ถือว่าผ่านครับผมแต่ว่าก็ไม่จำเป็นราคาคือสูงอยู่นะตัวเนี้ยคือผมยังเห็นขายอยู่แต่ถึงจะไม่เยอะก็เถอะมันเป็นตัวพิเศษนะเนาะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ ผมเห็นอยู่สองสามขวดนะมันมีตั้งแต่สองพัน ไปปลายนะครับผมจนถึงสี่พันเลย สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับถือว่าราคาสูงพอตัวอยู่มันเป็นเหล้าสะสมมากกว่าที่จะเอามาเปิดดื่มนะครับ เนี่ยคิมิตาตัวเนี้ย โอเคครับผม ไม่ใช่แคบหมู <laughs> เรียกอะไรแท่งเกลืออืมก็ไม่รู้เรียกไงก็ ตอนนี้ก็คงจะพักไปกับพักแอด Ardbeg ก่อนนะครับผมแล้วก็ผมจะไปลองชิมตัวอื่นดูบ้างนะครับ ก็เหลืออยู่นี้น่าจะไปสายหวานหน่อยแล้วค่อยวนกลับมาสายควันอีกหน่อยนึง นะครับก็คือ โอเคครับผม ก็ขอบคุณ ที่รับชมครับก็ สำหรับใครที่ ผ่านเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมครับเมาไม่ขับดื่มให้มีสติแล้วก็ นอนหลับฝันดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม